ก่อนที่จะใช้ก็คือผมมีปัญหา เรื่องดิน ที่
อ๋อครับ
วันนี้ดินแข็งดินกระด้าง นะครับ
อืม
ก็ได้มาเจอตัวนี้ กิ่งทองใบหยก แล้วก็มาใช้กับแปลงนา แล้ววันนี้ใช้ไป4 รอบแล้วครับก็ เอาขั้นแรกเลยที่ผมได้มาเจอแล้วได้ใช้นะครับ ก็ตัวนี้ก่อนจะมาเป็นข้าวเนี่ยครับก็ใช้ เทนเดอร์ หมัก นะครับ หมักตอสั่งฟางข้าวเพื่อแก้ไข
อืม เรื่องข้าวดีดด้วย
เรื่องข้าวดีดด้วย
ครับ
แล้วก็ใช้ เลสลาวานะครับแล้วก็ฉีดด้วยกิ่งทองผสมกับไทม์สปีดนะครับ
อื
ในฤดูกาลนี้ใช้ครบทุกตัวเลยครับ
ม อ๋อได้ใช้ยาฆ่าแมลงไหมครับ
คือนี่นะครับก่อนหน้านั้นที่ว่าเจอนะครับก็ยังไม่มั่นใจ เป็นชาวนาทุกคนก็ยังไม่มั่นใจที่ใช้สินค้า นะครับก็ได้ผสมไปเต็มเลยเคมี แล้วพอเราดูว่าเอ๊ะแมลงเริ่มไม่มีก็ลดลงมา
อ๋อครับ
จากเคมี1 ขวดเหลือครึ่งขวด
ครับ
ผสมกิ่งทอง แล้วพอมาครั้งที่3ไม่มีครับที่4ก็ไม่มียาเคมีเชื้อรา
อืม เออ
ฆ่าแมลงไม่ได้ใช้เลยครับ
หมายความว่าที่พี่ดาบอกคือใช้มาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
จนเราสามารถลดไม่ใช้สารเคมีได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็นี่นะครับผลลัพธ์
โอ้ข้าวสวยมาก
ครับ ก็
น้ำหนักดีครับ
ครับนี่แปลงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูผลลัพธ์กัน
แปลงนี้กี่ไร่ครับพี่ดา
ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับ14 ไร่ แต่ผมแบ่งเป็นข้างล่างด้วยครับที่มองเห็นเขียวๆตรงนั้นจะประมาณ2
อืม ครับ
ไร่กว่า
อ๋อ
นะครับ และตรงนี้พรุ่งนี้เลยครับจะเก็บเกี่ยวประมาณ11 ไร่กว่า ก็เดี๋ยวจะมาดูผลลัพธ์นะครับก็
เออ
ที่ให้ท่านประธานได้จับแล้วอันนี้นะครับคือน้ำหนัก โห
โอ้โห
มาก
เม็ดสวย
ครับ
นะครับแล้วก็เม็ดลีบแทบไม่มีเลย
ครับเนี่ยครับปกติแล้วก็
นะครับ
เดี๋ยวขอคัดนิดนึงค่ะเหมือน
บ้างเม็ดลีบบ้างนะครับ วันนี้นะครับก็ดูนะครับ
เอะอีกปัญหาหนึ่งผมก็เคยทำนาพี่ดามันมีเรื่องของเม็ดลายด้วยเม็ดด่างด้วย
ใช่ครับ
แต่นี่ไม่มีเลยนะ
เนี่ยครับก็จะ เห็นได้ว่าอาจจะมีเม็ดลีบบ้างเม็ด2 เม็ดนะครับแต่ปัญหาคือจะเยอะมาก
อื
นะครับแต่วันนี้นะครับไม่ใช่ว่าแค่ตรงนี้นะครับคือ
ม
ที่ในนานะครับไม่ใช่ว่าเราเลือกเด็ดมานะครับให้ที่ในนาก็ไม่มีเช่นเดียวกัน
อืม
ครับ
ดูเม็ดใสนะครับแล้วก็เม็ดเต่ง
ครับเม็ดใหญ่ ครับ
ครับ
น้ำหนักดีมาก เม็ดใหญ่นะครับเม็ดใหญ่เม็ดยาว
อืม อืม